ว้าว เจอยัง
เจอแล้วครับ
เนี่ยเห็ดออก
เจอแล้ว
เราก็ตัดนะ
แล้วเราก็ตัด
ใช้กรรไกรนี่แหละตัด
นี่ครับก็ตัดเป็นชั่วโมงหนึ่งเลยนะครับ
ไม่ถึงหรอก
เอ๊ะ ตอนนี้ครับ เอ๋ได้เก็บได้ดึงถุงเลยนะครับ ดูข้างบนดิครับ ข้างบนยังไม่ออกสักอ่อนเลย
เก็บข้างบนก็ออกแล้วนี่
ข้างบนมาออกแล้วครับ แต่ปะเอตัดหมดแล้วครับ
ตัดไปแล้วฝั่งนู้นอ่ะเสร็จแล้วเหลือฝั่งนี้
ข้างล่างก็มันก็สุดยอดดีข้างล่างอีก
ข้างล่างก็มีนะแต่ว่าไม่ค่อยดกเท่าไหร่ แต่แบบกำลังแบบว่า
โอ้บางอันมันก็โตมันก็ไม่โตเลย
ใช่มีอันเล็กอันใหญ่
แต่เราโคตรใหญ่
ดอกใหญ่ถ้าดอกใหญ่คือมันแก่แล้วไง
โอ้นั่นโคตรดอกโคตรเล็กเลย
ดูดิใหญ่
ว่ะ โอ้ นี่ก็ตัดไปชั่วโมงหนึ่งนี่นะครับ
ไม่ถึง ตัดเพิ่งจะเริ่มตัดเอง
ก็ได้ตัดเป็น เพิ่งตัดเป็นนาทีเอง
ประมาณ10 นาที
ตอนนี้ครับตอนนี้กำลัง
เนี่ยได้เห็ดจะเป็นโลแล้ว
คือครับก็คือ เห็ดเนี่ยครับ มันหมดแล้วเห็ดนี่ครับมันหมดแล้วครับ
ตัดหมดแล้วฝั่งนู้นอะ
เอ๋ครับเป็นไงบ้างเอ๋
อากาศร้อนมากเลยเพราะว่าเห็ดอะมันชอบที่ร้อนชื้นไง
ทำไมเอ๋ไม่รดน้ำต้นไม้นะครับ
ก็ต้องตัดเสร็จก่อนนะฮะ
นะครับกำลังตอนนี้ก็ติดตัดไปเยอะนะครับ ดูดิ
ที่ได้ยินเสียงแคบๆคือตัดเห็ด
แคบๆคือตัดเห็ดนะครับ ดูดิครับดูดิดูดิ พอยังเอ๋พอยัง พอยังเอ๋
พอแล้ว
พอถ่ายยัง
พอ มันมืดไหมอ่ะ
ไม่มี
อ่ะจัดการถ่ายให้เห็นเองด้วยเด้อ
ตอนนี้ครับตอนนี้เอ๋กำลังจะเก็บเห็ดนะครับเห็ดตอนนี้เห็ดมันบานหมดเลยครับ ว่าก็คือ อากาศร้อนนะครับเห็ดมันก็บาน นี่เอ๋กำลังเก็บเห็ดครับผมจะ โอ้โห เอ๋ครับเอ๋เก็บได้กี่กองเลยเอ๋
นี่ไงได้หนึ่งถุงแล้ว
ได้หนึ่งถุงเลยครับ
ถ่ายดูถ่ายไปถ่ายเห็ดด้านในดูสิ ว่ามันมีดอกไหมฝั่งนู้นอะ
โอ้โห ฝั่งนู้นมันก็มีดอกนี่
ยังไม่ได้ไปถ่ายเลย เดินเข้าไปดูทางนั้นสิ
ไม่เอาอ่ะเอ๋
เอาเหรอ
ใช่ ตัวนี้ครับเห็ดเนี่ย
เดี๋ยวจะเข้าไปดูฝั่งนี้นะ
ตัวนี้ครับตัวเนี้ย เห็ดนี่ครับเราจะไฟข้ามไปฝั่งหนึ่งครับ
โอ้โหเพียบเลย เดี๋ยวจะให้ดู
เทียบ
นี่คือเห็ด
นี่คือเห็ด
ที่เราไม่ได้เก็บ
นี่คือเห็ดที่เราไม่ได้เก็บ
แต่ว่าเราเก็บเมื่อวานนี้
ใช่
เป็นไงบ้าง
สุดยอดมาก
โอเคนะ น่าจะเดินมาทางนี้บ้างเนียง
ไม่เอาอ่ะ
ทำไม ก็เดินมาถ่ายทำฝั่งนี้ให้หน่อย
ก็คือเห็ดข้างล่างเอ๋ก็ไม่เก็บนะคะ
เก็บแล้วไม่ใช่เหรอ
เห็ดข้างล่าง ยังเห็ดข้างล่างนี่ไม่เก็บเลยเอ๋ เอ๋ไม่เชื่อกำลังมองข้างล่างอยู่ดิ นะครับ ตัวนี้ก็กำลังเก็บเห็ดนะครับ อยู
ดกมากเลย
่โรงเรียนของป้าเอนะครับ
โรงเรียนมัธยม
โรงเรียนมัธยมของป้าเอนะครับ นี่ครับ ป้าเอกำลัง เก็บ
ดูสิ
ว้าว
เอากล้องอ่ะ
นี่ว้าวนี่ไงครับที่ป้าเอเก็บ
เนี่ย